สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยในการเล่นลีกต่างประเทศ เราทราบกันดีนะครับว่าการเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยโอ้โหก็อาจจะทำให้ แฟนวอลเลย์บอลเป็นห่วงว่าร่างกายจะช้ำก็คือเล่นเยอะมีบางลีกเนี่ยโอ้โหเล่นเยอะมากๆบางลีกก็อาจจะน้อยลงตามสัดส่วน แต่ว่าก็ด้วยที่นักกีฬาบางคนอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะครับหลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าโอ้ยถ้าเกิดกลับมาแล้วมีอาการบาดเจ็บหรือเหนื่อยล้ายังไม่ได้ทันได้ฟื้นตัวได้ดีเนี่ยก็จะ มีปัญหาสำหรับทีมชาติด้วย อันนี้เข้าใจได้นะครับเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าไม่ใช่แค่ทีมไทยทีมเดียวที่ประสบปัญหาเรื่องนี้ทุกทีมก็ต้องเจอปัญหาเรื่องนี้ ดังนั้นนะครับเวลาการกลับเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆของแต่ละชาติที่จะสรรหามาช่วยนักกีฬาให้ฟื้นสภาพได้ไวแต่คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่ไปเล่นลีกต่างประเทศต่างๆนะครับว่าใครที่ร่างกายอาจจะช้ำหรือบอบช้ำหรือน้อยที่สุดพูดง่ายๆว่าสบายที่สุดประมาณนี้นะครับก็คือ แน่นอนว่าไปกันหลายลีกก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีคือต้องบอกก่อนนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ของแต่ละลีกเนี่ยต่างกัน แต่ว่านักกีฬาเนี่ยซ้อมตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะมีสัปดาห์หนึ่งซ้อม 4 วัน 5 วัน หรือซ้อม 5 วันอีกวันหนึ่งครึ่งวัน หรือซ้อม 3-4 วันแล้วก็มีวันพักแล้วแต่ต่างๆ อันนี้อาจจะไม่สำคัญเพราะว่าการซ้อมของนักกีฬาคือการเหมือนเป็นการทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าจำนวนแมตช์ที่ลงแข่งขันอันนี้น่าสนใจมากๆเรามาพูดถึงบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์นะครับก็เป็นตัวหลักให้กับทางนองซี่ ดังนั้นแทบจะเล่นทุกสัปดาห์ยกเว้นว่าในบางสัปดาห์ที่ไม่มีทัวร์นาเมนต์จริงๆ แต่ว่าทัวร์นาเมนต์ถ้าสัปดาห์ไหนมีลงเนี่ยบีมคือเป็นตัวจริงนะครับมีทั้งวอลเลย์บอลลีกในประเทศแล้วก็วอลเลย์บอลถ้วยยุโรปดังนั้น ความชุกเนี่ยคือก็ประมาณหนึ่งแล้วแต่ตามจำนวนนัดทัวร์นาเมนต์ของยุโรปนะครับตามมาตรฐาน ซึ่งหลายคนก็คงเป็นห่วงแต่เชื่อว่าคงไม่มีปัญหาอะไรดังนั้นบีมเนี่ยถ้ามองว่ามี สบายไหมไม่สบายแน่นอนเพราะว่าเล่นตามมาตรฐานเล่นตามกำหนดเลยนะครับลงทุกนัดเลยเหมือนกัน แล้วก็ การเลิกเนี่ยอาจจะช้านิดนึงคือถ้าบวกจำนวนที่เล่นในวอลเลย์บอลลีกฝรั่งเศสนะครับรวมไปถึงวอลเลย์บอลถ้วยเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เยอะมากเพราะว่ามีแววว่าใกล้จะตกรอบแล้วนะครับแต่ก็อยู่ในปริมาณที่ถือว่าพอสมควร แต่ด้วยความที่บีมยังอายุไม่เยอะนะครับ ดังนั้นความล้าอาจจะไม่เท่าไหร่แล้วก็ ร่างกายแข็งแรงดี ส่วนออมสินศศิภพรจันทวิสูตรต้องบอกว่า จำนวนทัวร์นาเมนต์จำนวนแมตช์ในการแข่งขันลีกตุรกีเป็นดิวิชั่น 2 นะครับก็ไม่ชุกมากบางทีพักประมาณ 2 สัปดาห์แล้วก็อาจจะสบายๆแต่ว่าการซ้อมเนี่ยซ้อมตามเวลาเขาอยู่แล้วนะครับแต่ลงอาจจะไม่เยอะมาก ถือว่าไม่ถึงกับชุกนะครับจำนวนความเหนื่อยล้าหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะน้อยกว่าของบีมแน่นอนที่หนักๆเนี่ยก็คืออย่างที่เราทราบน่าจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นี่แหละ ดูบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีนะครับคือน้องเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็พันเยอะมากๆไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทางฮิเมจิหรือไม่หรือจะรอเล่น ยาวๆทีเดียวเลยรอเล่นช่วงท้ายๆเลยช่วงสำคัญนะครับดังนั้น ฮิเมจิฤดูกาลนี้เนี่ยต่อให้ไม่ได้ใช้งานบุ๋มบิ๋มถือว่าน่าจะมีโอกาสเข้า top อยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นก็คือเข้าเพลย์ออฟประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าจะใช้งานในฤดูกาลไหนดังนั้นบุ๋มบิ๋มเนี่ยคือก็คงจะซ้อมตามปกติหรืออาจจะไม่ถึงกับซ้อมเยอะอาจจะไปกายภาพหรือไปฟื้นฟูร่างกายก็ได้ดังนั้นบุ๋มบิ๋มเนี่ยเท่าดูเลยก็คือน่าจะเป็นคนที่สบายที่สุดไม่มีโปรแกรมหรือว่าอะไรเลยนะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับณตอนนี้คือผ่านไปครึ่งฤดูกาลของทางวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นเนี่ยบุ๋มบิ๋มยังไม่ได้ลงก็เหมือนกับว่า44นัดเนี่ยบุ๋มบิ๋มเนี่ยน่าจะลงไม่ถึง22นัดแน่ๆเพราะว่าที่เหลือไปเนี่ยอาจจะมีลงบ้างไม่ลงบ้างอาจจะประมาณสัก 15-16 นัดก็ถือว่าสบายๆครับ คนต่อมาครับหัตถยาบำรุงสุขซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าการลงเล่นของหัตถยาเนี่ยอาจจะดูน้อยบ้างมากบ้างช่วงก่อนที่หัตถยาจะ เหยียบเท้าของเฉินที่ทันทุยและบาดเจ็บไปเนี่ยหัตถยาก็มีเป็นตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างสลับกันไปสลับกันมานะครับแต่ว่าหลังจากที่ มีอุบัติเหตุกับทาง CT หรือเฉินที่ทันทุยเนี่ยหัตถยาก็กลายเป็นสำรองซึ่งทางโค้ชก็หวังเซฟแล้วแล้วก็จากนั้นกลับมาเล่นซีเกมแล้วกลับไปเนี่ยยังไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงนะครับยังเป็นสำรองอยู่หัตถยาก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเล่นสลับไปสลับมาครับตัวจริงบ้างตัวสำรองบ้างคือการที่ฮิซามิสึเลือกหัตถยาไปทั้งที่เขามี MB ทีมชาติอยู่แล้วเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าไม่ได้หวังว่าให้หัตถยาไปเล่นเป็นตัวหลักด้วยความที่อายุเยอะแล้วนะครับดังนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะสามารถคาดการณ์ได้เลยว่าต้องเป็นตัวสำรองบ้างตัวจริงบ้างน่าจะประมาณสัก20 นัด 22 นัดหรือประมาณ 24 นัดโดยรวมๆนะครับแต่ว่าดูแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ถึงกับเหนื่อยมากแต่ว่าการซ้อมแน่นอนว่าเป็นทีมใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีซ้อมแบบว่าซ้อมหนักๆนี่แหละ คนต่อมาครับเพียวอัชราพรคงยศถือว่าเป็นคนที่เล่นทุกนัดแทบจะทุกนัดเหมือนกันให้กับทางอลันมาเละนะครับดูแล้วทุกนัดแหละอาจจะมีบางนัดที่เล่นไปสักเซต2เซตแล้วโดนเปลี่ยนออกก็คือเกมมันอาจจะขาดอยากจะลองผู้เล่นบ้างหรืออาจจะเล่นไม่ออกบ้างแต่ดูแล้ว44นัดของเพียวเนี่ยน่าจะลงแบบเต็มๆแม็กๆเลยนะครับอาจจะประมาณสัก37 38 นัดก็ได้ถือว่าคือมาเล่นทีมนี้เนี่ยก็ต้องคอยกระตุ้นทีมแล้วก็เหมือนเป็นพี่ใหญ่ในทีมอลันมาเละคอยช่วยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับสำหรับเพียว ส่วนฟอร์มก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างโดยรวมๆนะครับเพราะว่าเล่นด้วยความที่เล่นทีมเล็กนะครับดังนั้นโอ้โหการเล่นจะตีบอลหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นบอลแก้โดยส่วนใหญ่ด้วย อีกคนหนึ่งที่ลงยาวๆเช่นกันนะครับน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นี่ก็งานชุกเช่นกันเพราะว่าเป็นตัวหลักนะครับได้ลงตลอดอาจจะมีเป็นบางนัดดังนั้นจำนวนนัดที่จะต้องลงเนี่ยก็คล้ายๆกับเพียวอาจจะหลัก30ขึ้น34 35ก็ว่าไปครับ ส่วนคนนี้น้องยูฟ่าดลพรสินโพในช่วงต้นๆก็ลงตลอดเหมือนกันเป็นตัวจริงยาวๆเลยนะครับถ้าไม่เจ็บซะก่อนตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ายูฟ่าเป็นงานสบายเนื่องจากว่าพักไปแล้วเนี่ยที่เปรียบเทียบที่พูดว่างานสบายไม่ได้หมายความว่าอยู่สบายๆนะก็คือน้องบาดเจ็บก็เลยได้พักแต่ถ้าเกิดว่าน้องหายกลับมาไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่นะครับก็น่าจะลงต่อแต่ช่วงนี้ก็คือหลัง ก็คือยาวๆเลยนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จริงๆจะบอกว่าสบายก็ไม่ใช่แต่ว่าน้องไม่ได้เล่นเพราะว่าบาดเจ็บนั่นเอง ส่วนคนนี้ครับทัดดาวนึกแจ้งถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างสบายแล้วก็เป็นดูแล้วเป็นความตั้งใจของสโมสรที่จะไม่ใช้งานทัดดาวหนักนะครับคือไม่ได้เกี่ยวกับว่าบาดเจ็บแล้วให้พัก <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับก็คือตั้งใจให้เล่นสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งหรืออย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจอกับโอกายามะทาง PFU ก็คงมองว่ายังไงก็สบายๆไม่ได้ใช้งานทัดดาวเลยนะครับโอ้โหดูแล้วทัดดาวเนี่ยก็คือสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งต่อก็คือมีรายชื่อทุกนัดนะครับมีรายชื่อทุกนัดแต่ว่าไม่ได้ใช้งานถ้าเอาแบบจะลงจริงเนี่ยน่าจะน้อยกว่า20 22อาจจะประมาณสัก18 19หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้แต่ว่าทีม PFU ปีนี้ถือว่ามีทิศทางที่ดีนะครับโอกาสเข้าเพลย์ออฟสูง เรามาดูลีกเกาหลีใต้ครับน่าจะเป็นคนที่เล่นเยอะที่สุดถ้าไม่นับเพียวนะครับแล้วก็ลีกของเขาเนี่ยแข่งกันแบบว่าก็คือการจัดการอาจจะต่างจากเขาจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี้ก็คือสัปดาห์หนึ่งเสาร์อาทิตย์แข่ง2ครั้งเลย แต่ว่าของเขานี่มาทีๆแล้วก็มันต้องเดินทางไปมาตลอดนะครับพูดง่ายๆว่า ก็หนักแหมจะบอกว่าหนักเท่าเพียวหรือพอๆกับเพียวก็พูดยากนะครับแต่ว่าเพียวเนี่ยน่าจะเยอะสุดแล้วก็จำนวนนัดเนี่ยก็น่าจะเป็นโมเมที่รองลงมานะครับงานชุกจริงๆแล้วก็เป็นตัวหลักไปเป็นที่เรียบร้อยหลักแบบเหนียวแน่นด้วยเพราะว่ารับเสิร์ฟดีเลยทำให้โค้ชเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆในช่วงท้ายเกมนะครับว่าเปลี่ยนเอาใครมารับแต่ว่าก็ยังมีบ้างโมเมธนชาสุขสดปีนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นมากๆเกือบลืมคนนี้ไปครับถึงจะไม่ใช่ทีมชาติแต่ว่าพูดถึงสักนิดนึงนุสราต้อมคำก็ช่วงหลังๆได้ลง <laughs> เริ่มจากการเป็นตัวสำรองบ้างครับจากนั้นก็ลงเป็นตัวจริงสัก1นัดใน1สัปดาห์บ้าง1จาก2นัดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลงทั้ง2นัดเลยก็ขึ้นอยู่กับการบริหารของทางโค้ชว่าจะเอายังไงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจำนวนต่อนัดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ดูรูปนี้ครับโอ้โหรูปร่างดีแข็งแรงมากๆจริงๆนุสราเขาก็มีบทบาทเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยนะครับถือว่าเป็นคนที่อาจจะมีจำนวนแมตช์ เยอะพอได้แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน20นัดนะครับแต่นุสราก็ดูแลร่างกายดีจริงๆดูลีกอเมริกาบ้างครับพรพันธ์เกิดปราดแน่นอนว่ายืนยาวๆทุกนัดแน่ๆแต่ว่าจำนวนแมตช์ของโปรของเมเจอร์ลีกวอลเลย์บอลหรือชื่อเดิมโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับรวมๆก็มาตรฐานคล้ายๆวอลเลย์บอลยุโรปแต่ว่าพรพันธ์ก็ต้อง ดูแลร่างกายดีๆเพราะว่าตัวพรพันธ์ก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ลีกอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็บางลูกยื้อกันนานด้วยความที่เซฟบล็อกนะครับก็ถือว่ามาตรฐานอาจจะประมาณพอๆกับทางของบีมประมาณนี้นะครับ เช่นเดียวกับปิยนุชแป้นน้อยนะครับซึ่งจำนวนนัดของ LOVB ก็อาจจะดูน่าจะพอๆกันกับทางของ Major League Volleyball แต่ว่านัดแรกเนี่ยทางปิยนุชยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับเป็นสำรองซึ่งต้องดูว่าจะสลับสับเปลี่ยนหรืออะไรยังไงแต่จำนวนแมตช์ถ้าได้ลงแบบเต็มๆจำนวนแมตช์ไม่เยอะแล้วก็ตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยก็คือ ไม่ได้ล้าไม่ได้กำศึกหรือว่าอะไรมากดังนั้นปิยนุชก็คือถ้าพูดถึงจำนวนนัดเนี่ยน่าจะพอๆกับพรพันธ์แต่ถ้าเกิดพูดถึงความเหนื่อยล้าก็อาจจะน้อยนิดนึงก็แต่ว่าด้วยร่างกายของปิยนุชนะครับอายุก็เริ่มมากก็ต้องระวังแล้วก็ต้องดูแลด้วย ดังนั้นหากดูที่จำนวนนัดที่เล่นเนี่ยถ้าเราไม่ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บเลยของแต่ละคนเนี่ยถ้าเล่นแบบว่า พร้อมที่เล่นเลยแล้วต้องลงคือพรอัชราพร ลงเยอะสุดแล้วก็เป็นทัดดาวที่ลงน้อยนะครับด้วยความที่ PFU แหมต้องบอกว่าน่ารักนะครับดูแลนักกีฬาเราดีแต่ถ้าพูดถึงนักกีฬาที่เจ็บด้วยก็จะเป็นบุ๋มบิ๋มกับยูฟ่าที่ได้ลงน้อยแต่ว่าก็ดีครับน้องจะได้มีโอกาสฟื้นฟูร่างกายแล้วก็แข็งแรงเต็มที่ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ